สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวกล่องสุ่มขนมกันนะคะ กับน้องมินนี่ นี่น้องมินนี่มาแล้ว เห็นกันไหม เห็นกันหรือเปล่า มากล่องสุ่มกล่องแรกคือ กล่องสุ่มขนมยุค เก้าสิบ นะคะ ราคา สามสิบเจ็ด บาทนะคะใน Lazada นี่ กล่องสุ่มขนมนะคะ นั่งลงเลยลูกนั่งลงเลยค่ะ นี่ เป็นเยลลี่ เยลลี่แบบนี้ เห็นกันไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนลูก อ่า นะ เยลลี่หนึ่งห่อห้าบาท แล้วก็ขนมจาจา นี่จาจา เห็นจาจาไหม นี่จาจา อ่าสิบบาทผ่านไป อันนี้รู้สึกจะสองบาทเนาะ สองบาทไหม ใช่ปะ ใช่ไหมทุกคนห่อละสองบาทปะอันเนี้ย นะคะ อ่ะ สองบาท อ่ะสิบสองบาทแล้ว อ่ะ อันเนี้ย เยลลี่ไข่ดาว เยลลี่ไข่ดาว อันเนี้ยให้สิบบาทเลย อ่ะยี่สิบสองบาทผ่านไป ยี่สิบสองบาท อันเนี้ยหนึ่งบาท น่าจะหนึ่งบาทนะ หนึ่งบาท อ่า ยี่สิบสามบาทแล้ว อ่า ดูซิว่าเราจะได้ทุนไหม อันเนี้ย ลุยนัท ลุยนัทก็สองบาท ยี่สิบสอง อืม อ่ายี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้านะคะ อันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าจังโก้เหรอ จังโก้ มันเป็นคล้ายๆขาไก่อะขนมขาไก่เค็มๆอะ อันนี้ก็ประมาณห่อละสองบาท อ่ะยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดบาทแล้ว อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งบาทหรือสองบาท อ่ะตีไปหนึ่งบาทละกัน หนึ่งบาทยี่สิบเก้า อ่า อันนี้ก็หนึ่งบาท อ่ะสามสิบ อันนี้หนึ่งบาท อ่ะสามสิบ เอ็ด สามสิบเอ็ด อันเนี้ย อันเนี้ยหนึ่งบาทไม่รู้ซื้อได้หรือเปล่านะ ตีไปสองบาทละกัน อ่ะสามสิบสาม สามสิบสาม อันเนี้ยสองบาท สามสิบสี่บาท สรุปแล้วสามสิบเจ็ดบาท ถามว่าคุ้มไหมก็ คิดว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ไม่คุ้มเลยดีกว่า นะ อ่าฮะ โอเค หรือว่าเขาตีมูลค่าที่เยลลี่ไข่ดาวไม่รู้นะ ที่จะได้สิบ สิบห้าบาท หรือว่าสิบสามบาทอะไรตรงเนี้ยนะ นี่นะคะ แต่ไม่มีตานะ เออ ไม่มีตา ไม่มีอะไรเลย มาล้นๆอย่างนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าอะไรเท่าไหร่ กล่องต่อมาก็คือกล่องกลางนะคะ กล่องละหกสิบห้าบาท เราซื้อมาสามกล่องนะคะ หกสิบสามบาท อ่ะ เรามาดูกันน้องมินนี่ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ มีวิกเกิลมาหนึ่งห่อ หนึ่งห่อใหญ่เมื่อกี้เราได้อ่าสามสิบเจ็ด กล่องละสามสิบเจ็ดเราได้เป็นเป็นห่อมาเป็นเป็น เป็นห่อเล็กมานะคะ อันเนี้ยสามสิบเท่าไหร่บาทไม่รู้นะคะหรือยี่สิบเท่าไหร่บาทไม่รู้นะ อ่าแล้วก็ที่น้องมินนี่ถืออ๋ออันนี้น้องมินนี่หยิบมาให้คุณป้านะคะ เป็นมาม่าช้างน้อยนะคะเป็นมาม่าช้างน้อยห่อละสามบาท อ่า อ่าสามบาทอ่ามาไหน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  อันนี้นะคะเป็นโคลากระป๋อง เป็นเป็นกระป๋องน้ำผลไม้อย่างนี้นะคะ อ่าซื้อมาตามร้านก็สามบาทนะคะอ่าต่อมาต่อมาไหนต่อมามีอะไรอีกคะ ก็เป็น อาริงาโตะ อาริงาโตะห่อสีฟ้าแบบนี้เป็นปลาหมึกนะคะโอ้ยอย่าเพิ่งเทลูกอย่าเพิ่งเทนะคะแล้วก็มี อันเนี้ย สามบาท เออเคยเห็นอยู่นะคะ อันนี้ เป็นมะขามจีจาร์ดหรือเปล่า ป้ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่ะ อ่ะแล้วก็ได้จาจามาอีกโอ้ได้จาจามาอีกแล้ว แล้วก็ได้เป็นมินิคุกกี้นะคะ มินิคุกกี้อันนี้น้องมินี่กินได้รสนมนะคะ อ่ะไหนขอป้าดูหน่อยค่ะ ขอป้าดูหน่อยนะ อ่า อ่า โอเคอันนี้ของอะไรอันนี้ของ อ๋ออันนี้ของสามสิบเจ็ดบาท อ่าเป็น กล่องจีจาร์ดนะคะอ่ะ เอาไว้ใส่ขนม ใส่ขนมค่ะลูกใส่ขนมนะคะใส่ขนมลงกล่องเร็วใส่ขนมลงกล่องเก็บขนมลงกล่องเร็ว นะคะอ่ะเรามาดูกล่องจีจาร์ดอันนี้กันดีกว่าเขามีของเล่นแถมในกล่องด้วยทุกคนเรามาแกะดูกันว่าข้างในเป็นอะไร <coughs> น้องก็จะเทอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> ไอ้ขนมมันนั้นอะได้มาสองอันนี่ อาจจะเป็นสองอันห้าบาทก็ได้นะ อ่าและอันเนี้ยอันละสองบาท นี่เป็นขนมจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจอรี่เจอรี่เป็นเม็ดๆนะคะมีช้อนตัก ตักตักกินอันนี้อันละสองบาท สองหรือสามบาทแล้วไม่รู้นะสมัยก่อนเนี้ยสองบาท แล้วก็มีอันเนี้ยเนี่ยได้อันนี้มาอีกนะคะแล้วก็ได้ ปลาหมึก ปลาปลาปลาแผ่น ปลาแผ่นยี่ห้อนี้มานะคะ อันนี้มาดูจี้จาร์ดกันดีกว่าว่า ได้ของเล่นเป็นอะไร น่าจะเป็นแหวนนะ อุ๊ยไม่ใช่อ่ะทุกคนได้เป็นกงจักรอะไรสักอย่างไม่รู้ อันเนี้ยเขาไว้ทำอะไรไม่รู้อะสมัยก่อนเนี้ย ชอบเก็บนะชอบเก็บสะสมไอ้พวกเนี้ยมากเลยอะเออแต่ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะคะ สีมันสวยดีนะ อ่ะ อันนี้คือหกสิบห้าบาทนะคะ เรามาดูกล่องใหญ่กันบ้างดีกว่า อันนี้ เก้าสิบเก้าบาทเอ้ยเก้าสิบสี่บาทนะคะเก้าสิบสี่บาทได้อันนี้มาทั้งซองเลย นะคะเป็นขนมปังจิ้มจิ้มเป็นขนมปังแท่งดินสอจิ้มจิ้มนะคะ แล้วก็ได้มาวินมา นี่มาวินอันนี้ก็ห้าบาท นะคะถามว่ากล่องเนี้ยคุ้มไหมกล่องนี้ไม่คุ้มเลยนะคะแล้วก็ได้เยลลี่แบบนี้มาเยลลี่รสผลไม้แบบนี้ สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ใช่ไหมใช่เยลลี่ไหมน่าจะใช่แหละคงไม่ใช่สลามหรอก นะคะอ่ะแล้วก็ได้เป็นนมแท่งมาอืมแล้วก็ได้ปลาแผ่นปลากรอบๆปลาแผ่นแบบนี้ นะคะ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอ้โห น้องจะเอาเหรอลูก <coughs> แล้วก็ได้เป็นขนมอันนี้นะทุกคน เขาเป็นขนม คล้ายๆป๊อกกี้อ่ะเออแต่เขาไม่ได้ชื่อเขาไม่ได้ชื่อป๊อกกี้นะเขาชื่อท็อกกี้นะคะ ทิกกี้เออทิกกี้ นี่นะคะ แล้วก็มี อ๋อเดี๋ยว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 อันนี้นะคะมีของเล่นมาด้วยน้องมินนี่อยากได้ของเล่นอ่าป้าให้ของเล่นค่ะ นะคะต่อมานะคะอันนี้ซองใส่ของเล่นเมื่อกี้เราได้แกะกันออกมาแล้วอันนี้ก็เป็นจีจาร์ดอีกเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นคนละสีกันนะเรามา เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูนะคะ ต่อมาก็เป็นขนมคอนพับนะคะ คอนพับนี่โอ้โหขนมตั้งแต่ป้าเด็กๆเลยเนาะเออแล้วก็เป็นน้ำผลไม้ดีโดนะคะกล่องนี้เก้าสิบเก้า เก้าสิบสี่บาทป้าถามถามป้าว่าคุ้มไหมป้าว่าไม่คุ้มนะคะ นี่ก็ได้ของหนึ่งบาทมาอีกนะคะนี่ โอ้อันนี้ป๊อแปะนะคะเม็ดป๊อแปะอ่ะกินแล้วมันจะเป๊ะๆในปากนะคะ อ่าแล้วก็ได้ปลาแผ่นมาอีกนะคะ อ่า เรามาดูจี้จ๊าดกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มีอะไรซ้ำไหมเออมีอะไรเออ เหมือนกับกล่องอุ้ยลูกเหมือนกล่องที่แล้วไหมนะคะ มีอะไร มีอะไร โมเหมือนเดิมมาทุกคนแต่อ๋อเป็นแบบนี้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เอ่อ มันเอาไว้ปั๊มหรือเปล่าเอาไว้ปั๊มหรือว่าเอาไว้ใส่ อะไรสักอย่างนะคะอ่า คือ เนื่องจากเป็นคนพิการทางสายตานะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของเล่นบางอย่างมันมันเล่นกันยังไงนะคะถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่า คุณยายกับคุณแม่เขาคุยกันในบ้านนะคะคุยกันเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้เนาะเออเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้อ่าสจสักเท่าไหร่นะคะไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะกับช่วงหลานสาวจอมซ่ากับคุณป้าจอมยุ่งนะคะ บ๊ายบาย